ขับรถมันหนาวตับ
โอ้ยกินน้ำอะไรนี่ขับรถมาหอดเทื่อนี่เมียจมให้นี่ สวัสดีปีใหม่พี่น้องวันหยุดหลายมื้อบ่ฮู้สิเฮ็ดหยังไปอ่านเอากายพี่น้อง <laughs> หาปลามาก้อยเบิ่งเป็นจังได มานำเบิ่งกันได้พี่น้อง เฮ้ยปลาได้แล้ว เอ้ยบ่ดิน
เออแล้วสิกดออก
เปลือก
ไทยไหม ปลาก่อยว่าคือลาบ
ลาบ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 
เหนียวมันถือ
ลาบไปลาบ กั้นไป
ปลาหยังก็
ตะเพียน
เลี่ยน
ปลาตะเพียน
แม่น
ลาบได้บ่ปลาตะเพียน
เอา เหี้ยเราบ่ลาบตะเพียน ปกติมันเขาสิทอดก่อนเนี่ยทอดแล้วก็ เฮ็ดเป็นกรอบๆแล้วสิลาบนะ โอ้ยอีสกตัวนี้ อีสกหน่อย
ปลานี่ตัวเขาลาบ
อีสกหน่อย
ปลาแดง <laughs> ปลาแดง
อีสกหน่อย ซื้อภาคเอาบ่
โอ้
รถอยู่หันมันซื้อรถ แกรถมอเตอร์ไซค์ เป็นรถเจ้าของร้าน ร้านเขาได้บุญ น้องมันต้องไปขับให้อยู่กรุงเทพ มันบ่
หัวแดงมาใส่บัด
นะอันนี้เด้เอาไปเอาเกี่ยวมัน
นี่พูดนี่
บ่ตัดลงมาเลย
เดี๋ยวผมตัดลงมาเด้อแป้งกันดิผมตัดลงมาเลย ไม่ต้องตัดจุ๊บ เดี๋ยวตรงไปตรงมันเด้อ ลงมาตรงไปตรงมันเด้อ เอ้าใส่ถุงเน่าก็ได้ปะ ไม่
เอาอีกข้างนึง
โอ้สะเลยจะให้อยู่ไหนบ่นี่ ไหน
มันอยู่บ่ได้มันก็ขึ้นต้นไม้คือเก่า
เอาไปใส่ตัวมันยังไง โต๊ะเอาเอาให้โต๊ะ
พลังงานค่ะ
นี่ลองนี่ลองสินะช่วย เอาลงเลยบ่
เอาลงเลยมันแก่ไปแล้ว
โต๊ะ โอ้เฮียแล้วเฮียแล้วบ่
แล้วปุ๊บคนเพาะเสร็จเลยเออ
บ่ใส่ได้บ่
นั่นแหละ
โอ้โห
มันเป่ง
ยองเจ้าเลยเต็มคาอยู่เลย
เอาพนักงานปัดปัดไปทางหลัง เต็มเสียเลยข้างหลัง ขันไหมขันต่อไหมเอาไหมมันไตนี้นะขันบ่ขันต่อ
บ่
เออ สิกินเขาอะทรมาน
พอแล้วพอแล้ว
ซอยซอยเลยบ่ ทุบๆเลยบ่
พันพัน
โอ้ยอย่า ท่านยังหอดคุณเอาไว้มาเจ้านะ เจ้านะ ขั้นเอาน้ำนัวมันเจ้านะ พูดนะ ไม่ใช่ผมขั้นตอนไหน
เขาแบบเนี้ย เขาบอกว่า
ของเราสิ
บอกแนว
ปกติไอ้มดไอ้ตัวมดแดงตรงหลายๆคนเหรอปลา
แม่น ต้องทางง่ายๆน้ำกุกคอบ้านเฮาโพนบ้านเฮา บ่พอดอก
เอามาอัน
นะ น่าเชื่อได้ยอม
วิถีอีสานบ่
ขันแล้วได้สภาพแบบนี้ค่ะ
มันได้แกถิ่มไปเลย
แกได้ช่วย กูบอกลงมาให้เบิร์ดเดี๋ยวจะเจียวไหวเห็นยัง
คนเท่าไง
ว้า เอาว่ามันไอ้มันแก่หมดเลย
ต้องจับมีบางออกนี่ไอ้เหี้ย ครับเอียงไหม ปลาเมา เจ้าสิเฮ็ดโตเลยเฮ็ด เอาไอ้ซิม
มันก็
เจ้าจะว่าจะโต
เอาจังได
เอาไปปรุงเลยเด้อ
ดี
บ่แม่นพูดถึงว่ารสชาติมันสิออกไป
คือบ้านเฮาล่ะ
นานไปตัวนั้นปัญหาคอยขึ้นยาที่มาปีได้
หลายโพด
คนเฮ็ดแล้วมาก้อยก้อยพอแล้ว
นี่นี่มันจะเป็นใบตัว
พอแล้วพอแล้วมันหลาย
ใบขี้หูด
มัน
เอาใส่หม้อต้มก็ได้
ต้มมันเลยมันหอมหอม
เอาก็ไปขี้หูดก็หอมเนาะ
เออเขาใส่ก่อยได้เนาะ
ใส่สำนีน่ะ
ใส่ก่อยใส่ลา
บ่ได้ใส่หลายเป็น
บ่เอาค่อยแบ่งคืนนี้ก็ยุ้มใส่ มันพี่
เดี๋ยวสิเรียกว่า
เออ ว่างไว้นี่เดี๋ยวผมใส่เอา
ใส่มื้อนี้กินบ่ได้แล้วเอ้ยแม่นบ่
ฮะ
ใส่มื้อนี้กินบ่ได้เลย
เดี๋ยว
ที่น้ำปลาได้บักหลายหนึง
พญาเจ้าเจ้าว่าล้างครัวข่อยบ่
ผมเอาบัด
ตาเราเข้าไปแล้ว
ตู้บ่ เมื่อกี้บ่เฮือนในตู้ ไปล้างครัวล้างครัวใส่ไปอยู่
พอดีพอดีพอดี สมอยู่พอดี
ที่ว่างเลย
สมกัน
ปลา ลาบปลาหายากเลยไปหาสิมันกินมันแซ่บเลยเว้ย เอามาเฮ็ดกินจังซี่เป็นนอนเฝ้าก็สร้างยังแซ่บอยู่เด้
บ่คันกินอยู่พุ่นมันแซ่บแห้งอยู่หม่องเขานอน
บ่เฮ็ดได้บ่ได้เฮ็ดเดี๋ยวนอน
จานมีเอาจานเจ้าจานพักไง
จานพักไงมันได้เว้ย
เจ้าบัด
โอ้
จาน ใส่ผัก มันสิพอดี
สมป่ะสมหน่อยป่ะ
ของเจ้า
เห็นไหม
ไอ้เจ้าขึ้นน้ำพื้นเจ้าขึ้นน้ำข่อย คันข่อยสิลากบอกข่อยบ่บอกเจ้าดอกข่อยบ่หาเจ้าดอก
ร้อย รอไตโตอยู่ รอไตโตอยู่ ต้มสดน้ำ
นี่ดินหมาเลย เอามาเขาเอิ้นมาดินป่าป่ะ
มา
เขาเอิ้นมาดินหมา
เออ
คือกันคือกัน
หมดนี้กันไกลเนาะ นี่ก็นอนเดียว
บ้านเอิ้นยังไง
เหรอ เดี๋ยวไปต้องไอเอากินลงไป
ต้องโฟกัสอยู่จุดนี้
มันแสบเลย
ให้ผมบอกว่า
เห็นมาลีพา
ให้ผมบอกว่าที่ไหนว่า
เอา
ข่อยแซ่บหูจิวอยู่
พอเดี๋ยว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 
กินนี่
จะบอกกัน จะบอกกัน
ข่อยแซ่บหูจิวอยู่เลย
บอกเมนูยังมันนี่บอกเมนูยังมันนี่
อันนั้นพร้อมแล้ว
ตุ้มโฮมกันตัววันหยุด ตุ้มโฮมวันหยุดไปหาปลามาก็ได้กินลาบปลาลาบก้อย ไปถึงตัว
เออพ่อก็มาหาเป็นพ่อได้เนี่ยเธอพื้นพ่อได้เนี่ยเออ มาหาเนี่ยดีใจได้ลูก
พ่อกับพาไปนอนนั่นนอนนั่น
ตากแดดนอนตากแดดนานเลย
พ่อกับพาไปนอนนั่นเอาปลาเนาะ
กูทำงานอยู่
เออ
มึงคือบ่ทำงานเลยมึงบ่ได้พ่อโตเลย
เออ
กูยังได้หลายเลยแล้วโทรมากูเอาไปใส่ไว้
ผมเห็นอยู่พ่อ มีเสียงอยู่
แม่นบ่
มีเสียงอยู่มีเสียง
เห็นมาเมาก็ทำงานได้อยู่ได้
แบบครอบครัวนะครอบครัวครอบครัว
พ่อนี่ พ่อนี่เป็นคนไป ไอ้อุ้มปลาอุ้มหยังขึ้นใส่ถังใส่หยังมื้อนี้